ดีเจแมนเคลื่อนไหว โพสต์ภาพล้างเท้าแม่ พร้อมแคปชั่นดึงสติชีวิตตัวเอง เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมา นักร้องสาวใบเตยสุธีวันกุลชร ได้เข้ารับทราบข้อกล่าวหาในคดีแชร์ forex 3D เพื่อให้ปากคำในบางประเด็นกับพนักงานสอบสวน พร้อมยื่นเอกสาร โดยไร้เงาสามีหนุ่มดีเจแมน ล่าสุดดีเจแมนได้เคลื่อนไหวบนอินสตาแกรมส่วนตัว พาภรรยาสาวใบเตยไปนั่งสมาธิ ปฏิบัติธรรม พร้อมกับเขียนแคปชั่นน่าคิด ดึงสติชีวิตตัวเอง รวมไปถึงใน IG Story ดีเจแมนก็ยังได้โพสต์ภาพในขณะที่ตนเอง ได้เข้าไปล้างเท้าขอพรจากคุณแม่ พิมพ์แขกุญชรณอยุธยาอีกด้วย โดยข้อความดังกล่าวระบุว่า พาภรรยาปฏิบัติธรรม คนเรามันรักสุข เกลียดทุกข์นี่ หนักก็หนักอยู่ตรงนี้แหละ ไม่รับความจริง คนเราเกิดมา นินทาก็ดี สรรเสริญก็ดี อย่าไปรับเอามาหมักไว้ในใจ ปล่อยผ่านไปเสีย ตัดอดีต อนาคตลงให้หมด จิตดิ่งอยู่ในปัจจุบัน รู้ในปัจจุบัน ละในปัจจุบัน ทำในปัจจุบัน แจ้งอยู่ ในปัจจุบันไม่มีสติ ไม่มีปัญญา ไม่มีความเพียร ไม่มีความสำเร็จมองดูท้องฟ้า เห็นดวงดาวเต็มไปหมด การเกิด การตาย ไม่รู้ว่าอีกเท่าไหร่ เกิดแล้วตาย เกิดแล้วตาย คติธรรม หลวงปู่แหวนสุจินโน วัดดอยแม่ปัง จังหวัดเชียงใหม่ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณที่มาจากทีนิวส์ออนไลน์ด้วยค่ะ